วิธีต้มลูกเดือยให้สุกเปื่อยนุ่มนะคะ โดยใช้ระยะเวลาไม่นาน วิธีนี้ประหยัดแก๊สประหยัดถ่าน และไม่ต้องแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนให้เสียเวลาสำหรับคนที่อยากทานเร็วๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปค่ะ แค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องแกะลูกเดือยออกจากถุงก่อนนะคะ ถุงหนึ่งแค่เลต้มไม่เยอะเนาะ ต้มสักประมาณสองกำมือค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนที่เราเอาลูกเดือยออกมาแบบนี้ เขาจะเม็ดแข็งๆ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนๆ เหมือนคล้ายๆเหม็นสาบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย ค่ะ เราจะล้างน้ำนะคะ สักประมาณ ห้าถึงหก รอบได้เลยค่ะ ตอนล้างน้ำเนี่ยเราก็เอามือถูด้วยนะคะ สังเกตได้ชัดเลยว่าเวลาเราล้างน้ำเนี่ย น้ำเขาสีจะขุ่นๆ เห็นไหมคะ แล้วกลิ่นเขาจะออกฉุนๆนิดๆนะคะ ใช้มือถูๆแบบนี้เลยค่ะ ทำสักประมาณ ห้าถึงหก รอบ เมื่อล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำลูกเดือยนะคะ มาใส่หม้อเพื่อที่จะเตรียมการต้มได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำใส่ให้เยอะหน่อยเผื่อน้ำไว้ เพราะว่าลูกเดือยเนี่ยเมื่อเราต้มไปแล้วลูกเดือยเขาจะพองนะคะ เขาจะดูดน้ำ ฉะนั้นเราต้องใส่น้ำเผื่อไว้ค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สต้มได้เลย ค่ะ เมื่อเดือดจัดเดือดพล่านแบบนี้แล้วก็ให้ทำการปิดไฟได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ จากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดไว้ค่ะ เราจะพักไว้ในน้ำร้อนแบบนี้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงค่ะ ย้ำนะคะปิดแก๊สด้วยค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เราประหยัดแก๊สได้เยอะเลย เดี๋ยวมาครบเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ เมื่อครบเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกเดือยเนี่ยมันจะเริ่มพองทุกเม็ดแล้วเนาะ ย้ำนะคะมันแค่พองแต่ว่ายังไม่สุกไม่เละนะคะ นี่ค่ะพองทุกเม็ดแบบนี้ จากนั้นเราก็เปิดไฟต้มต่อได้เลย ต้มรอบรอบที่สองนะคะ เราจะใช้เวลาสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแค่นั้นเองค่ะ เปิดต้มให้เดือดได้เลยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ จับเวลาไว้เลยค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ อันนี้แค่เลยต้ม สิบห้า นาทีเนาะ ลูกเดือยของเราก็จะสุกเปื่อยนุ่ม พร้อมนำไป เอ่อ ไปทำอาหารหรือว่าไปทำขนมแล้วนะคะ อย่างเช่นไปใส่น้ำเต้าหู้หรือว่าเอาไปทานคู่กับสลัดนะคะ ค่ะ กรองน้ำออกแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ระยะเวลาในการเก็บถ้าหากว่าเราต้มเยอะแล้วทานไม่หมดให้เก็บไว้ในตู้เย็นแค่สองวัน ถ้าหลังจากสองวันก็ให้ทิ้งได้เลยไม่ต้องทานต่อนะคะเดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณของลูกเดือยกันค่ะ ลูกเดือยเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ บำรุงกำลัง บำรุงปอด บำรุงตับไตม้าม มีสรรพคุณทางด้านขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไอ แก้ท้องเสียนะคะ กระเพาะ กระเพาะอาหาร กระเพาะลำไส้ แก้ปัญหาทางเดินหายใจ ไขข้อกระดูก บรรเทาอาการเหน็บชา แก้ชักกระตุก ลดอาการบวมน้ำ และรักษาอาการปอดอ่อนแอค่ะ ค่ะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ